ทุกชีวิตที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะรวยล้นฟ้าหรือจนติดดินเพียงใด เส้นทางเดินของชีวิตก็ต้องมีปัญหามีอุปสรรคเหมือนกันทุกคน เพียงแต่ว่าใครจะมองปัญหาอย่างไร มองให้มันใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงเท่านั้น ก็แทบจะพูดได้ว่าไม่มีใครในโลกใบนี้ที่ไม่มีปัญหาชีวิตเลย มันต้องมีทุกข์บ้างสุขบ้างสลับกันไปในแต่ละวัน เมื่อเกิดปัญหาในชีวิต มีความทุกข์ มีความท้อแท้เหนื่อยล้ากับชีวิต บางครั้งต้องพักบ้าง หรือต้องหลบซ่อน หรือว่าเก็บตัวอยู่คนเดียวบ้าง ที่เรียกว่าเก็บตัวอยู่คนเดียวหรือคนหลังกำแพง นั่งพิงกำแพงห้องนั่งเล่นอยู่คนเดียวในห้อง บางทีอาจจะทำให้เราคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ทำให้เราหาทางออกให้กับชีวิตของเราได้ เราต้องอยู่คนเดียวให้เป็นเดินคนเดียวให้ได้ อย่าไปใส่ใจกับคำพูดแย่ๆของคนอื่นเลย ความหมายก็คือ จุดที่เราอยู่นั้นมันไม่มีค่า ก็อย่าเสียเวลากับเขาเหล่านั้นเลย ลองมองดูรอบๆตัวเรา อาจจะยังมีคนที่รักเราให้คุณค่าในทางที่ดีกับเราอยู่ จงอยู่กับคนที่ให้คุณค่าและให้แง่คิดดีๆ ความคิดดีๆกับเรา แล้วชีวิตเราจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา การที่เขาคิดไม่เหมือนกับเรานั้น ไม่ใช่เขาผิด และก็ไม่ใช่เราถูก เขามีเส้นทางเดินชีวิตของเขาอย่างนั้น เพราะแต่ละคนก็มีเส้นทางเดินของเขาอยู่ คุณมีเป้าหมายอย่างไรก็จงเดินทางไปให้มันถึงเส้นชัยนั้น เพราะเป้าหมายมันไม่หนีไปไหน เช่น คุณต้องการจะไปจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่มันก็ไม่หนีไปไหน อยู่ที่ว่าคุณจะเดินไปให้ถึงมันหรือไม่เท่านั้น วันนี้คุณผิดหวัง คุณยังไม่มีเงินไม่รวย ก็ใช่ว่าพรุ่งนี้คุณจะเป็นเหมือนเดิมอย่างเช่นวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันที่สดใส เป็นวันที่ดี เป็นมีทางออกที่ดีสำหรับคุณก็ได้ เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกใบนี้ เหรียญมันยังมีสองด้าน มีความมืดมันก็ต้องมีสว่าง และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดในโลกนี้ ธรรมชาติได้ให้เรามาหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันแล้ว อากาศก็ให้เราได้สูดลมหายใจได้เท่ากันทุกคน ไม่มีใครได้มากกว่า หรือเสียเปรียบกัน จงอย่ามากมายกับชีวิต ใช้ชีวิตให้สนุกและเดินก้าวไป มีสำเร็จก็ต้องมีล้มเหลว และความสำเร็จก็มักจะเกิดจากก้าวแรกเสมอ ดังนั้นจงเดินก้าวไป เดินก้าวไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ จนถึงเป้าหมาย จนถึงจุดหมายที่เราต้องการ ขอให้คุณประสบผลสำเร็จและมีความสุขนะครับ